ไม่น่าเชื่อเลยว่า ภาพถ่ายเพียงแค่หนึ่งภาพ จะทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง นี่คือการเดินทางภายใน ผ่านหัวข้อ Portrait of Life เรียนรู้ชีวิตผ่านภาพถ่าย โดยคุณตุ่ยธำรงรัตน์บุญประยูร Last Photo ผู้ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตผ่านเลนส์ภาพถ่าย และชวนเหล่า Spiritual Health Influencer รุ่นที่ 2 มาสัมผัสถึงความงามของชีวิตผ่านภาพถ่ายเพียงแค่หนึ่งใบ
ตุ๋ยนะครับ ตุ๋ยธำรงรัตน์บุญประยูรงานที่พี่ทำก็คือเป็นงานถ่ายรูปที่คอนเซปต์ของ Last Photo ซึ่งผ่านมาประมาณสัก 3 ปีแล้วล่ะ อยากให้เขาระลึกถึงชีวิตของเขา และพี่เป็นคนที่ capture ภาพในชีวิตของเขาอะซึ่งมันเป็นแค่เปลือกอะข้างในก็คือการที่เขาอะตื่นรู้ในความเป็นมนุษย์ของคนอื่นผ่านภาพถ่าย คือการภาพถ่าย portrait เนี่ยทำให้เขารู้จักตัวเอง เมื่อเขารู้จักตัวเองแล้วเขาก็จะสามารถเข้าใจคนอื่น ที่อยู่ข้างๆเขาหรือที่ไม่เหมือนเขาอย่างข้างหลังนี้ สิ่งหนึ่งที่พี่ทุกคนนะได้แน่นอนนะคือหนึ่งเขาจะมาด้วยความเอ๊ะเขาจะสงสัยว่าทำอะไรอ่ะเขาไม่แน่ใจอ่ะจะถ่ายรูปหรือจะกระบวนการกระบวนกรอะไร ซึ่งเขาจะไม่เข้าใจ ซึ่งพี่จะไม่อธิบายเลย เขาจะต้องรู้ด้วยตนเองหลังจากที่จบทุกอย่างในกระบวนการที่พี่ทำแล้ว ตั้งแต่เราตั้งคุยกันเรามีประเด็นให้คุย เรามีกิจกรรมให้เล่น แล้วก็ไปถ่ายรูป แล้วก็มีประเด็นให้เขาคุยกัน ประเด็นสำคัญที่พี่เป็นคนคัดเลือกมาให้เขาคุยกัน เขาจะเริ่มสนิทกัน เขาจะเริ่มไว้ใจกัน กระทั่งพี่ไปถ่ายรูป มันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งพี่ก็จะลงลึกกับเขาในความเป็นเขาดึงความรู้สึกที่เขาออกมา โดยคำถามซึ่งแต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน ตอบไม่ได้ว่าใช้คำถามอะไร แต่เป็นคำถามที่ทำให้เขาเปิดใจที่จะคุยกับพี่ในทุกเรื่องได้ เขาได้ไปคือ 1เขารู้จักตนเอง 2เขาเข้าใจคนรอบๆข้างเขา 3เขาเข้าใจคนอื่นที่อยู่นอก เพราะเข้าใจผู้อื่นได้เข้าใจธรรมชาติเข้าใจได้ ซึ่งมันเป็นจุดสูงสุดของงาน spiritual แล้วเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจธรรมชาติ ถ้าเราอยู่แบบนี้เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจธรรมชาติ โลกนี้น่าอยู่
และนี่ก็คือความรู้สึกของเรา Spiritual Health Influencer รุ่นที่ 2 ที่เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมเวิร์กช็อปในวันนี้
ตอนแรกค่อนข้างกังวลแล้วก็ไม่มั่นใจนิดนึง เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป แต่กลายเป็นว่าพอเข้ามาเวิร์กช็อปในวันนี้ไม่ได้ไปโฟกัสที่เรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกเลย แต่เน้นไปที่เรื่องของการทำงานในจิตใจ แล้วก็การทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักกับตัวเองมากขึ้น
ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นผ่านการถ่ายรูป portrait ตอนที่เราไปอยู่ตรงนั้นเราแค่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติ มันไม่มีการจัดวาง เขาแค่คุยกับเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้รูปออกมาแบบที่เราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยจริง ๆ การที่เราเป็นธรรมชาติ หรือไม่ได้สรรสร้างอะไรอ่ะมันสวยงามในแบบของมันอยู่แล้ว
ถาได้เรียนรู้มุมมองกว้างขึ้น หมายถึงว่าได้ลองเห็นโลกผ่านเลนส์ที่อาตุ๋ยเขาไปเก็บมา พอเราได้มาอยู่ใน process อะค่ะ เราก็เลยเข้าใจแล้วเพราะอาตุ๋ยอะเปิดพื้นที่ให้กับความเป็นธรรมชาติ วันนี้ก็เลยเรียกว่าทั้งหนึ่งได้พลังเนาะแล้วก็สองคือได้กลับมาให้ตัวเองอะค่ะได้เป็นธรรมชาติ ขอบคุณผู้จัดงานทีมงานทุกคนเลยค่ะ ที่ช่วยให้ถาได้มีประสบการณ์ตรงนี้ แล้วก็ได้ปลดล็อกในตัวเองค่ะ
สำหรับพลอยมันมีพลังมากๆ รู้สึกว่าเป็น3ชั่วโมงที่คุ้มค่ากับตัวเองมากๆเลย รู้สึกได้เป็นตัวเอง เหมือนเรารู้สึกว่าการเป็นมนุษย์ของเราอ่ะมันสบายกว่าที่เราเคยคิดค้นพบชีวิตต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกแบบอยากขอบคุณมากๆสำหรับพื้นที่ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณภาพทุกภาพที่ให้เราได้เป็นธรรมชาติของตัวเอง
พี่ตุ๋ยอ่ะ เก่งความ feel free ของพี่ตุ๋ยทำให้พื้นที่ที่มันปลอดภัยมากๆแล้วสิ่งที่ได้คือความรู้สึกเห็นตัวเองข้างในที่มันผ่องใสกว่าได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าจะมีบางท่านที่เราไม่ค่อยได้คุยกันแล้วพอมันได้คุยอ่ะมันเกิดความเชื่อมโยงที่เป็นหนึ่งเดียวมากขึ้นมันเป็น oneness จริงๆอ่ะขอบคุณคนจัดทั้งสสสด้วยทั้งทีมงานที่จัดทั้งคนที่มาทั้งผู้เข้าร่วมคือขอบคุณทุกอย่างกล้ารับประกันเลยว่าโครงการนี้มันจะทำให้คนที่เข้ามาเข้าร่วมอันนี้นะฮะเข้าใจแนวทางในการพัฒนาตัวเองแล้ว นำไปส่งต่อได้จริงๆ
เห็นความมุ่งมั่นของแล้วพี่ก็ใส่ไฟเขาไปพี่บอกแล้วว่ารุ่นที่หนึ่งพี่เห็นแล้วมันทึ่งมากเลยทั้งที่พี่ไม่ได้ผ่านมือพี่เลยแต่ปีเนี้ยพวกเนี้ยผ่านมือพี่แล้วพี่อยากเห็นอะไรที่เป็นกว่านั้นน่ะวันที่ขึ้นเวทีพี่จะไปนั่งข้างหน้าเลยไปนั่งดูพวกเองอ่ะอยากไปเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนวะซึ่งพี่หวังมากๆเลยนะแล้วจริงๆพี่จะไปนั่งตรงนั้นจริงยกเว้นอย่างเดียวถ้าพี่ตายไม่ได้ไปนั่ง <laughs>
แต่การเดินทางภายในของเรา Spiritual Health Influencer ยังไม่จบ พวกเขายังต้องร่วมเรียนรู้ด้านสุขภาวะทางปัญญา เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดต่อในวงกว้าง หากคุณผู้ชมสนใจเข้าร่วมคอมมูนิตี้แห่งการฮีลใจ สามารถเข้าร่วมได้ที่ Line OpenChat We Oneness Co-Awakening ซึ่งเรามีกิจกรรมพัฒนาด้านจิตวิญญาณ ให้ทุกคนมาเข้าร่วมด้วยกัน โดยสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าร่วมคอมมูนิตี้ Open Chat นี้ได้เลยนะคะ